เธอเห็นดาบด้วย เธอชี้ไปที่ดาบของฉันแบบนี้
ดีใจด้วยนะไปได้แล้วไป
เธอเห็นดาบเธอเป็นเจ้าสาวฉันก็แปลว่าฉันกำลังจะตาย
แล้วไงเล่าก็ดีแล้วไม่ใช่หรือไงนั่นคือเหตุผลที่นายหาเจ้าสาวนี่เจ้าสาวที่จะทำให้นายกลายเป็นขี้เถ้าเนอะ
ฉันตามหามาตลอดชีวิต
งั้นมีปัญหาอะไรเล่าทำไมเธออยากฆ่านายเหรอ
ฉันไม่มีอารมณ์เล่นมุกด้วยนะ
งั้นตอนนี้นายมีอารมณ์แบบไหนล่ะอารมณ์สุขหรือว่ากลัวอย่างไหนกัน
ฉันก็ไม่รู้ ส่วนหนึ่งในใจฉันก็โล่งอกที่ได้พบจุดจบชีวิตนิรันดร์มันก็ไม่เลวร้ายแต่ว่าลึกๆฉันก็ยังอยากอยู่ต่อ
แค่พูดมา แล้วฉันจะพาเธอไปเอง ฉันน่ะอยากพาเธอไปตั้งนานแล้วไหนจะงานเอกสารอีกฉันคงต้องทำโอทีแน่
นายเข้าใจแบบนั้นเหรอ
เออ
ใช่แล้ว ในที่สุดเราก็ผูกมิตรกันได้ ความตายกำลังเรียกหาฉัน
แถมยังมาในรูปแบบของการกดกริ่งซะด้วย ใจเย็นก่อนนะนายไม่ได้พูดจาทำร้ายจิตใจเธอใช่ไหม
หรือเธอแค่ตายไปซะ เธอคือผลลัพธ์ของการไม่ทำตามกฎ ฉันเลือกความตายแบบนั้นง่ายกว่าอีก
โอเคไปกันเลย
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ